แค่มีเงิน 19,999 บาท คุณก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ จบจริงไม่ต้องจ่ายเพิ่มค่ะ สวัสดีค่ะ MG พลอยโปรเทพ วันนี้พลอยจะมาแนะนำน้อง MG5 สีเทาคันนี้เลยเน่ สวยมากนะคะ ยิ่งเจอแสงยิ่งสวยเลย ตัวนี้นะคะเป็นน้อง MG5 ตัวท็อปเลยนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 709,000 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นใช้เงินออกรถที่ 19,999 บาท 19,999 บาท ตอนนี้นะคะ MG5 เขามี 4 รุ่นย่อยด้วยกันนะคะ ได้แก่ตัว C ตัว D ตัว D พัทแล้วก็ตัว X นะคะ แต่ตัวที่ลูกค้าเห็นอยู่จะเป็นตัว X ก็คือตัวที่ท็อปที่สุดเลยค่ะ สีที่มีจำหน่ายตอนนี้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะคะ สีที่ 1 ได้แก่ 1 2 3 4 5 ถ้าใครสนใจนะคะ ลอง inbox มาสอบถามดูรูปเพิ่มเติมสีกับพลอยได้นะคะ และใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องไปกังวลไปค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านหรือที่ทำงาน และก็มีบริการส่งรถทั่วประเทศด้วยค่ะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการเกษตรกร ขายลอตเตอรี่ อาชีพฟรีแลนซ์รับเหมาก่อสร้างค้าขายหรือทำงานกลางคืนนะคะ ลองทัก inbox มาคุยหรือว่ามาปรึกษากับพลอยก่อนได้ค่ะพลอยให้คำปรึกษาฟรีไม่คิดตังค์จ้า
และตัวนี้นะคะก็จะมีซันรูฟเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ และถ้าใครกลัวร้อนนะคะพลอยมีติดฟิล์มให้วันรับรถแล้วเขาก็จะมีม่านบังแดดอีกด้วยค่ะ ภายในของเขานะคะ ก็จะหรูหราทันสมัยโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ จะได้เป็นเบาะหนัง two-tone 2สีด้วยจ้า ภายในของเขาจะได้กล้องรอบคันนะคะ 360 องศาพวงมาลัย multifunction จ้ะ แล้วก็ภายในนะคะก็จะกว้างมากทะลุไปข้างหลังเลยนะคะ เวลาเราเก็บของเดินทาง2คนนะคะ สะดวกมากๆ
และถ้าใครสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะพอจะทิ้งไลน์กับเบอร์ไว้ให้ที่ข้างล่างนี้นะคะ พอยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงินค่ะ วันนี้พลอยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ